สวัสดีครับผม กล้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วฮะนี่ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นไปเอาบรรยากาศมาฝากที่สนามมาก็กลับมาแล้วฮะกลับมาสู้ต่อ ก็ได้เกร็ดความรู้มากมายจากที่ฮ่องกงมาฝากกันนะครับกับทีมชาติไทยที่ลงเตะ โปรแกรม FIFA Day ครบทั้ง2แมตช์2วันนะครับแต่ผมไม่ดูหลักๆคือแบบดูเต็มที่เลยเกมเดียวนะครับที่ฮ่องกงนะครับก็เห็น อะไรหลายอย่างเยอะนะครับแต่ผมก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่วันแรกเลยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ก่อนจะไปเก็บตัวกับไต้หวันด้วยซ้ำว่า ชุดนี้ชิลครับชิลแน่ๆ คือเหมือนว่าไม่ได้เล่น เพื่อแบบความเป็นเลิศมากนักคือแบบว่าเล่น เพื่อเป็นการทดลองทีมทดลองนักเตะทดลองศักยภาพหรือว่า นู่นนี่นั่นมากกว่าที่จะ เน้นผลการแข่งขันนะครับส่วนหนึ่งคือ มันเป็นเพราะว่าเรื่องของอันดับคะแนนด้วย รอบนี้เราไปเจอกับทีมที่ เขา แต้ม น้อยกว่าเราทำให้ ความแบบเหมือนความพยายามความมุ่งมั่น ambition มันน้อยกว่านะครับเพราะว่าเราชนะไปก็ได้แต้มไม่เยอะนะฮะคล้ายๆกับเล่น AFF อะเพราะว่าไม่นับแต้มแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมามันก็แบบ เล่นตามสภาพไปกลับกันนะฮะไต้หวันเขาได้แต้มจากเราด้วยเขาได้ ผลเสมอไป ค่าสัมประสิทธิ์เขาจะไปเพิ่มในเกมต่อไปถ้าเขาชนะทีมที่เขาทีมที่อันดับฟีฟ่ามากกว่าเขาขึ้นไปเรื่อยเขาจะมีแต้มทวีคูณขึ้น นับตั้งแต่เกมนี้นะคือเขาเสมอเราแล้วปุ๊บแล้วเกมต่อไปไปเจอ big name มากกว่าแล้วชนะได้เนี่ยแต้มเขาจะขึ้นเร็วขึ้นเขาก็ได้ประโยชน์ไปส่วนเราก็ได้พักผ่อนได้ลองทีมซึ่ง เท่าที่ผมดูการลองทีมนะครับก็ เกมกับ ฮ่องกงเนี่ยเห็นอยู่ประมาณ3ข้อแล้วกันครับขออนุญาตยกเป็น3ข้อสั้นๆแล้วกัน พร้อมภาพบรรยากาศให้ผมเก็บมาฝากด้วยนะฮะข้อแรกครับก็คือ การกลับมาของฉัตรชัย บุตรพรหมคือฉัตรชัย บุตรพรหมเขากลับมา เล่นอีกครั้งในรอบเกือบ2ปีตั้งแต่เจ็บตอนอาเซียนไปนะฮะกลับมาเล่นเต็มเกมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากขึ้นก็คือว่า เขาพยายามจะ ใช้ความสามารถในการออกบอลเท้ามากขึ้นเหมือนสร้างความแตกต่างกับทุกคนที่มีอยู่ คือเราดูทุกคนก่อนหน้านี้นะครับดู ทั้ง ใครวะล่าสุดเกมล่าสุดอ๋อปฏิวัติคำไหมปฏิวัติคำไหมนะครับสรานนท์อนุอินหรือว่าอีกหลายคนเนี่ย เขาจะ ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องการออกบอล เท่าไหร่ ตัว ฉัตรชัยก็เลย งัดข้อเด่นของเขาออกมาคือการออกบอล การส่ง short pass สั้น หรือว่าการแบบว่าออกบอลไม่เกิน ครึ่งสนาม ซึ่งมัน มีผลนะครับจะเห็นได้ว่าเวลา บอลตายของฮ่องกงเนี่ยมาถึง มือของฉัตรชัยเนี่ย ฉัตรชัยมักจะออกเร็ว ออกไปตามจุดริมเส้นเช่นไปให้ ไอ้มิเคลสันมั่งให้ ธีรพัฒน์มั่งหรือว่า บางทีแม่นหน่อยก็เอาไปให้กับไอ้เจเลยยิงตรงไปเลยซึ่ง ก็จะเห็นได้ว่า ทำได้นะฮะแล้วก็ การเซฟการยืนตำแหน่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สร้างความแตกต่างได้จากปฏิวัติหรือว่าสร้างความแตกต่างได้จากสลานนท์นะฮะก็อันนี้คือ สิ่งแรกที่ผมเห็น สิ่งที่สองครับก็คือตัวแปรสำคัญเลยคือจักริด ลาภตระกูล คือจักริดเนี่ยเขาลงมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนที่พีรพัฒน์นะครับ หักปากกาเซียนทุกคนเลยปากกาเซียนต่างๆกูรูบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลงแบ็กขวาเว้ยแทนที่มิเคลซอนหรือว่าเฮ้ยมาแบ็กซ้ายเอาแบ็กซ้ายเลยกันนี้ หรือว่ามาเป็นปีกซ้ายปีกขวานู่นนี่นั่นมากไปเลยท้ายก็ออกมาเป็นตำแหน่งคือ เล่น แบ็กซ้ายแต่ขึ้นไปเต็มสูงแล้วให้วีระเทพ มาเล่นเป็น ผู้เล่น เกมรับมากขึ้นหลัง3คนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ออกมาโอเคครับความรูปวาบความกล้าเล่นของเขาเนี่ยสไตล์บอลแบบอารมณ์ยุโรปกินอายุโรปมาก็เลย ดูโอเคก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับส่วนสุดท้ายครับทิ้งท้ายไปผมอยู่รถไฟฟ้าเดี๋ยวกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มต่ออ่ะทิ้งท้ายหนึ่งเรื่องคือ เรื่องของ ตำแหน่งกองกลางครับพอเกมนี้เป็นสารัตเป็นพิธิวัฒน์เนี่ยมันก็ดูจะกลมกล่อมดีแล้วก็ปรับเอากฤษฎากาแมนมาเล่นกองหลังกองกลางด้วยซึ่งผมว่าอย่างเนี้ย เจอตำแหน่งของเจ้าและแล้วว่าต้องเล่นกองกลางก็ เดี๋ยวมาว่าต่อวันนี้ผมรีบนะฮะก็เดี๋ยวยังไงประมาณนี้ก่อนครับผมก็ติดตามได้3ประเด็นนี้ครับเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลไทยเดี๋ยวผมมาอัปเดตเพิ่มต่อวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้จัดเต็มกว่านี้ก็เดี๋ยวยังไงไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปเจอที่ไหนก็ฝากติดตามเหมือนเดิม3ช่องทางของเราทีเด็ดส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ส่องไกลฮะฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ มีเยอะพรุ่งนี้จะจัดเต็มอีก